สวัสดีค่ะ จากปีที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ไฟป่าค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดปัญหามลภาวะหมอกควันอีกด้วยค่ะ ในปีนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านวราวุฒิศิลปอาชา จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมมือกันในการป้องกันไฟป่า โดยมีการตั้งเป้าหมายค่ะ ให้มีการลดจุดฮอตสปอตลง 20% จากปีที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นนะคะ กรมป่าไม้จึงได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาไฟป่าอย่างมีส่วนร่วมค่ะ
ครับเนื่องจากช่วงนี้เข้าฤดูแล้งแล้วนะครับไฟป่าก็กำลังจะมานะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาก็ได้กำชับนะครับให้เจ้าที่ทุกคนนะครับให้อยู่ประจำจุดนะครับแล้วก็ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชาวบ้านให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะดำเนินการพร้อมกันในทุกจังหวัดในภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าอย่างรุนแรงในทุกๆปีโดยเราจะแบ่งแยกพื้นที่ออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือส่วนที่มีความเสี่ยงสูงก็คือหมายความว่าเป็นพื้นที่ส่วนที่ยังไม่เคยเกิดไฟป่ามาเลยในช่วง3ปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงปานกลางก็คืออาจเกิดไฟป่ามาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งแล้วก็พื้นที่ที่คือมีความเสี่ยงน้อยก็หมายถึงว่าพื้นที่ที่ เกิดไฟป่ามาแล้วอย่างต่อเนื่อง2ปีเราจะเน้นในส่วนที่เกิดไฟป่าที่มีความเสี่ยงสูงเป็นหลักนะครับที่จะทำการลดเชื้อเพลิงนะครับ และการดำเนินการในการป้องกันไฟป่าและหมอกควันนี่นะครับภาครัฐโดยลำพังนี่ไม่สามารถจะทำได้โดยสำเร็จเพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคเอกชนและภาคประชาชนเป็นสำคัญเนี่ยครับมาช่วยดับไฟป่าและป้องกันไฟป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่อยู่ในรอบเขตป่านี่นะครับจะต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็มีภาคเอกชนบริษัทลาดกรุ๊ปจำกัดเนี่ยก็เข้ามาช่วยเสริมด้วยอีกทางหนึ่งนะครับในการมอบอุปกรณ์ดับไฟป่าให้กับชาวบ้านนะครับเพื่อจะช่วยกันในการป้องกันไฟป่าก็ต้องขอขอบคุณบริษัทลาดกรุ๊ปจำกัดที่ได้ให้การสนับสนุนกับกรมป่าไม้มาโดยตลอดนะครับก็หวังว่า ไฟป่าในปีนี้นะครับคงจะลดความรุนแรงลงไปหรืออาจจะ เกิดไฟป่าน้อยที่สุดนะครับก็เพื่อผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนน้อยที่สุดอาจจะสามารถจะรักษาทรัพยากรป่าไม้ของเราให้คงอยู่ต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ
ป่าชุมชนสู้ไฟป่า